สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ พาชมภาพบรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้าๆ อากาศสดชื่นนะคะ บรรยากาศรอบๆบ้านยามเช้าๆนะคะ ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติกันไปด้วยนะคะ ตื่นเช้ามาก็ขอให้ สดชื่น สูดอากาศสดชื่นยามเช้าๆกันนะคะ ฟังเสียงไก่ขันนะคะ ชมความสดชื่นยามเช้าๆนะคะ ส่งมอบบรรยากาศนี้แทนความรู้สึก ความห่วงใยนะคะ วันนี้เมฆเยอะนะคะ อากาศไม่ร้อน บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะ ยามเช้า อยากให้ทุกท่านได้ตื่นมารับชมนะคะ สูดอากาศยามเช้ากัน ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติไปด้วยนะคะ ฟังเสียงธรรมชาติยามเช้าๆกันนะคะ เสียงธรรมชาติยามเช้า อากาศสดชื่นนะคะ ยามเช้า ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาตินะคะ ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยกันนะคะ ธรรมชาติยามเช้าๆ สดชื่นนะคะ สดชื่นยามเช้า ท้องฟ้าก็ สดใสนะคะ บรรยากาศแบบนี้ นอนหลับสบายนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้สาวเมืองสิงห์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆจะสดชื่นแบบนี้นะคะ ใครตื่นจากที่นอนมาก็ขอให้สดชื่นนะคะ ชมภาพบรรยากาศฟังเสียงนกเสียงไก่ขันไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชม